กฏแห่งกรรม เรื่อง นิโรธในอริยสัจธรรมะดับทุกข์ นิโรธสัจจะเป็นชื่อของธรรมะที่ดับทุกข์ จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุกขนิโรธหมายความว่า ไม่มีการท่องเที่ยวไปในที่ทุกข์ หรือการไม่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เพราะเป็นสัจจะที่ว่างจากคติ คือการเวียนเกิดเวียนดับในภพภูมิทั้งปวง องค์ธรรมของทุกนิโรธสัจจะได้แก่พระนิพพาน ความดับทุกข์หรือนิโรธ นิโรธแปลว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ซึ่งหมายถึงการดับตัณหาที่เป็นสาเหตุของความทุกข์ได้เด็ดขาด เสมือนหนึ่งการชักเชื้อไฟอันเป็นต้นเหตุให้เกิดไฟออกไปเสียให้หมด จากจุดนี้จะเห็นว่า พระพุทธศาสนามิได้มีทัศนะที่มองชีวิตและมองโลกในแง่ร้ายแต่อย่างเดียว หรือมองอะไรก็ล้วนแต่เป็นทุกข์โดยทั้งสิ้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าพิจารณามองเรื่องอริยสัจให้ดี จะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงชี้แต่เพียงทุกข์เท่านั้น แต่ยังทรงอธิบายให้รู้ถึงสาเหตุของความทุกข์ ให้รู้ว่าความทุกข์มีอยู่ ตลอดจนทรงชี้หนทางในการดับทุกข์เหล่านี้ด้วย หลักคำสอนในพระพุทธศาสนา จึงเป็นการมองโลกตามความเป็นจริงมากกว่า เมื่อได้กล่าวถึงทุกข์หรือปัญหาพร้อมสาเหตุ อันเป็นเรื่องร้ายไม่น่าพึงพอใจแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงชโลมดวงใจของเวไนยชนให้เกิดความเบาใจ และให้มีความหวังขึ้น ด้วยการตรัสถึงอริยสัจข้อที่สาม คือนิโรธ แสดงให้เห็นว่า ทุกข์ที่บีบคั้นนั้นแก้ไขได้ และปัญหาที่กดดันนั้นแก้ไขได้ ทางออกที่น่าพึงพอใจมีอยู่ ทั้งนี้ เพราะสาเหตุแห่งปัญญาหรือความทุกข์เป็นสิ่งที่กำจัดหรือทำให้หมดสิ้นไปได้ ทุกข์หรือว่าปัญหา ตั้งด้วยอาศัยเหตุ เมื่อกำจัดเหตุแล้วทุกข์ที่เป็นผลก็จะพลอยดับสิ้นไปด้วย เมื่อทุกข์ดับไปปัญหาหมดไป ก็มีภาวะหมดปัญหาหรือภาวะไร้ทุกข์ปรากฏขึ้นมาอย่างเป็นไปเอง โดยในนี้ นิโรธอริยสัจจะ จึงตามเข้ามาเป็นอันดับที่สาม ทั้งโดยความเป็นไปธรรมดาของกระบวนธรรมะเอง และทั้งโดยความเหมาะสมแห่งกลวิธีการสอน ที่ชวนสนใจ ช่วยให้เข้าใจและได้ผลดี เมื่อกำจัดตัณหาพร้อมทั้งกิเลสว่านเครือ ที่คอยกดขี่บีบคั้นครอบงำ และหลอนหล่อจิตลงได้ จิตก็ไม่ต้องถูกทรมานด้วยความเร่าร้อน ร่านรนกระวนกระวาย ความหวาดหวั่นพลั่นกลัว ความกระทบกระทั่ง ความเหงาหงอยและความเบื่อหน่าย ไม่ต้องหวังความสุขเพียงด้วยการวิ่งหนีหลบออกไปจากอาการเหล่านี้บ้าง แก้ไขด้วยหาอะไรมาตบมาเติมมากลบปิดไว้ หรือมาทดแทนให้บ้าง หาที่ระบายออกไปภายนอกบ้าง พอผ่านไปคราวหนึ่งหนึ่ง แต่คราวนี้หลุดพ้นเป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเอง ปลอดโปร่งโล่งเบา มีความสุขที่ไร้ไฟฟ้าด้วย ไม่ต้องสะดุดพระพานสิ่งกังวลข้างค้างใจ สงบสดชื่นเบิกบาน ผ่องใสตลอดได้ทุกเวลาอย่างเป็นปกติของใจ บรรลุภาวะสมบูรณ์ของชีวิต โดยใจความสำคัญ นิโรธคือความดับทุกข์ เพราะดับกิเลสได้นั่นเอง คำว่านิโรธก็ดี วิมุตติก็ดี ปาหนะวิเวก วิราคะ หรือโวสสักคะ ความสละความปล่อยวางก็ดี มีความหมายอย่างเดียวกัน ท่านแสดงไว้ห้าอย่างคือ ตทังคนิโรธ ความดับด้วยองค์นั้นๆ หรือดับกิเลสด้วยชั่วคราว เช่นเมื่อเมตตากรุณาเกิดขึ้น ความโกรธและความคิดพยาบาท คือความเบียดเบียนย่อมดับไป เมื่ออสุภสัญญาคือความกำหนดว่าไม่งามเกิดขึ้น ราคะความกำหนดยินดีในกามคุณห้าย่อมดับไปด้วย ความว่าดับกิเลสด้วยองค์ธรรมที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ประการที่สอง วิคัมพนนิโรธ ดับกิเลสหรือข่มกิเลสไว้ได้ด้วยกังวลฌานเป็นต้นไป ตลอดเวลาที่ฌานยังไม่เสื่อม บุคคลผู้ใดย่อมมีอาการเสมือนหนึ่งผู้ไม่มีกิเลส ท่านเปรียบเสมือนหญ้าที่ศิลาทับไว้ หรือเหมือนโรคบางอย่างที่ถูกคุมด้วยยา ตลอดเวลาที่ยามีกำลังอยู่ โดยย่อมสงบระงับไปได้ ประการต่อไปคือสมุจเฉทนิโรธ ความดับกิเลสอย่างเด็ดขาดด้วยกำลังแห่งอริยมรรค กิเลสใดที่อริยมรรคตัดแล้ว ย่อมเป็นอันตัดขาดไม่กลับเกิดขึ้นอีก เปรียบเสมือนต้นไม้ที่ถูกถอนขึ้นทั้งราก และเผาไฟทิ้ง เป็นอันตัดได้สิ้นเสร็จเด็ดขาด ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดขึ้นอีก ตัวอย่างเช่นการตัดกิเลสของพระอริยบุคคล สี่จำพวกมีโสดาบันเป็นต้น ประการต่อไปคือปฏิปัสสัทธินิโรธ ความดับกิเลสอย่างสงบระงับไปในขณะแห่งอริยผลนั่นเอง เรียกว่า ปฏิปัสสัทธินิโรธ ไม่ต้องขวนขวายเพื่อการดับอีก เหมือนคนหายจากโรคแล้วไม่ต้องมาขวนขวายหายาเพื่อดับโรคนั้นอีก ประการสุดท้ายคือนิสรณนิโรธ แปลตามตัวว่าดับกิเลสด้วยการสลัดออกไป หมายถึงภาวะแห่งการดับกิเลสนั้นยั่งยืนตลอดไป ได้รับความสุขจากการดับนั้นยั่งยืนต่อไป ได้แก่นิพพานนั่นเอง เหมือนความสุขความปลอดโปร่งอันยั่งยืนของผู้ที่หายจากโรคแล้วอย่างเด็ดขาด โดยใจความสำคัญ นิโรธสามประการหลังก็คือมรรคผลและนิพพานนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ